ผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 65 65 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 78 78 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 578 578 รางวัลเลข 5 ตัว เลขที่ออก 26 578 26 578 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ถูกหวยลาวสามัคคี ฝากไว้ด้วยครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ กับผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้งนะครับในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ